สวนสัตว์เชียงใหม่ห้วยแก้วดอยสุเทพ
จะตายดิ้นจะตายดิ้นให้ได้จะตายดิ้นให้ได้
ร้านไหนครับ
ร้านไหนครับ
จุ้ง
เขาว่าร้านนี้ร้านตำนานครับไปอีกร้านหนึ่ง
ตำนานที่ไหนรู้เปล่าตำนานนครปฐมป่ะเนี่ย
ตำนานนครปฐมแต่มาอยู่ที่เชียงใหม่ครับเราไม่เคยมากินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เชียงใหม่ถูกป่ะ
ไม่เคยส่วนมากมาเชียงใหม่กินข้าวซอยกับน้ำเงี้ยว
ใช่
คุณครับ
ข้าวซอยเราชอบกินข้าวซอยไง
ถ้าร้านที่เปิดไปอยู่ของผมนะ
รวมกวนเมาอร่อย
โอ้ยแต่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นครปฐม
เฮ้ยน่ากินอยู่เว้ย
จานเอา
เฮ้ยน่ากินอยู่เว้ย
ได้ feel ไหม
ได้หอมอยู่นะ
เฮ้ย
หอมอยู่นะ
สังเกตอย่างหนึ่งครับนี่คือหนึ่ง item นะเขาเรียกว่าสมมติว่าถ้าร้านไหนมีสิ่งเหล่านี้อร่อยไปแล้ว 30% ถึง 50% ครับ
อืม
รูปพระครับผม พระที่รวมอย่างนี้
ใช่พระเกจิ
ให้ทาเกจิ
รูปร5
อ่า
ถ้ามี item เหล่านี้เนี่ยคุณตีไปเลยอย่างน้อย 30% 40% จะถูกปากคุณแน่นอน
อร่อย
สีแก๊บครับ
เพราะว่ามันเปิดมายาวนาน
พริก
เปิด
พริกโค่เองด้วยนะฮะ
เปิดมายาวนาน
เปิดพญานาค
พี่คั่วเอง
พริกโค่เองด้วย
นี่พี่คุย
ครับแล้วน้ำส้มก็ไม่เหมือนที่อื่นด้วย
คั่วเองไหมน้ำส้ม
จริงเหรอ
คุณดูสีก่อน
อ๋อเขาดองเอง
อ่า
ดองเองดองเองอย่างนี้ใช่
อ๋อเอาไว้เฮ้ยจดครับจดครับ
จดเลยครับ นี่ครับผมเอาให้ละ
ขอเทสเลยเล็กแห้งฮะทุกอย่าง
แต่ผมแนะนำเอาเป็นเครื่องในลวกมา
อ่ะได้
หรือว่าถ้าอาจารย์ลองสั่งมาก่อนถ้าไหนเด็ดก็ค่อยแยกก็ได้
เล็กแห้งพิเศษเหรอ
เล็กแห้งพิเศษโอ้โหน้ำซุป
พิเศษทุกอย่าง
ทุกอย่างครับฝากร้านนี้ดิถามเขาไม่รู้มีป่ะนะถ้ามีฝาก
เกาเหลาเนื้อเปื่อยอ่ะ
จิ้มนี้หน่อย
คิดเหมือนกันเลยพี่
นะ
ใช่ครับ
เนื้อเปื่อย
ของพี่เอกเอาอะไรครับ
ตรงนี้มีรู้อยู่นี่
เกาเหลาเนื้อเปื่อยครับ
เกาเหลาเนื้อเปื่อยของผมเอา
บะหมี่เปล่า
เกาเหลาครับ
เฮ้ยคุณไม่ลองมาม่าเหรอ
ไม่เอาไม่เอา
เต็มทั้งวันเลยนะ
ไม่ครับ
พองเลยนะ
เกาเหลาครับเกาเหลา ทุกอย่างครับ
ครับ
เกาเหลาทุกอย่างครับของผมหมดแล้วครับ
เอาลวกจิ้มมาจานไหม
ลูกจิ้ม
แต่ต้องถามก่อนว่าลวกจิ้มสั่งไงมีมันมีอะไรบ้างเราไม่รู้อะเขาไม่ได้เขียนไว้
เดี๋ยวอาจจะต้องรอลูกพี่ครับว่าเราเขียนอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับ นครปฐมโอชาอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มันดังที่นี่เนี่ยแล้วดันเป็นนครปฐมด้วยแสดงว่าไม่ใช่ขี้ๆนะ
ผมเห็นอีกร้านนะเว้ยเหมือนว่าจะดังเหมือนกันเนื้อวัวรสเยี่ยมอะไรพวกเนี้ยเออก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเยี่ยมอ่ะ
ที่เหลือคุณเขียนให้หน่อย
คุณเขียนเลยคนเอาอะไรคุณเขียนเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าหมายที่เพื่อนเราแนะนำจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่งั้นโดนล้อเนี่ยโดนล้อ
ไม่งั้นโดนล้อไม่งั้นโดนล้อผมบอกเลยล้อตาย
ไม่มีอะไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีที่เสียบ
ที่เสียบไทซี
คุณสืบหน่อย
นี่แม่หน่อหมูหนึ่งเนื้อหนึ่ง
อ๋อแล้วเฮียเขาดูแลพวกเนื้อเองผมเห็นเขาคีบอยู่
ใช่ ดูแลระบบดูแล QC
ผมเห็นเขาคีบอยู่สุดยอด
พาเขาออกแดดไหม
ไอ้คนนี้ดูเยอะเหมือนกันนะ
ดูเยอะ
เสพเยอะนะเสพเยอะ
ดูเยอะ เสียบเยอะ
ดูเยอะเกินนะ
น้องออกแดด
โอ้มึงนี่ดูเยอะจริงๆ
ครับโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยแม่งคลาสสิกว่ะ
วิจิตรว่ะวิจิตรว่ะ ลวดลาย
แต่ที่นี่ไม่มีถ้วยปรุงใช่ไหมต้องขอแยก
น่าสนนะเนี่ยทำตะเกียบแล้วทำลายอย่างนี้นะเนี่ย
อ่าเป็นลายไฟ
เนี่ย
เพราะว่าอาจารย์จะปรุงแบบ
ตะเกียบลายไฟ
น่าสนนะเนี่ย
ดีไหม
ผมแอบชิมแล้วชิมน้ำเฮ้ย ผมแอบชิมน้ำแล้วมีหวานหวานหวาน
หอมหอม
หอมหวาน
ทรงนี้ เข้มข้น หวานปลาย
มีเดือดมีเดือด
โอเคเก็ต ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
นี่อร่อยใช่
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงก็อร่อย
อะไรละ
ใช่
ใส่พริก
ใส่พริกกับน้ำส้มจบ
ถูกต้องครับใส่พริกกับน้ำส้มจบเลย
นี่ฮะเกี๊ยวทอดครับ
เฮ้ย
ของผมใส่ขอใส่น้ำส้มทีนะ
วันนี้ ได้ครับ
แล้วก็พริกใครที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสายแบบเข้มข้นสุดๆเนี่ยถูกใจแน่นอน
ครับ
เครื่องแน่นมาก
จะไม่ใช่สายยาจีนด้วยเนาะ
ไม่ใช่สายยาจีน
ไม่ใช่คนละสาย
เป็น body
เน้น body เน้น body
แล้วก็รสชาติที่มีทางเลยอ่ะมีทางของรสชาติเลย
เน้น body ยังไงถูกต้องครับ แล้วก็ให้น้ำขลุกขลิกมา
เกาเหลา
เกาเหลากิน safe อะกิน safe ฮะ
เชฟ
safe อะ ถ้ามาอย่างนี้ครับ ใส่ก่อนเลย
อ๋องั้นเอาเกาเหลาไอเอาลวก
อะไรไม่ได้เขียนอะ
คำว่าลูกชิ้นเราไม่ได้เขียน
เหรอ
เครื่องในโคตรหอม
อะไรดี
อะไรดี
ไส้ในสายหนึบ
เหรอ
เนื้อก็ดี
ได้เคี้ยวหน่อยๆแล้วก็
นี่นะอันนี้ลิ้นอ๋ออันนี้
เนื้อ
เนื้อ อ๋อมีซอสดำใส่มาอยู่แล้ว อยู่ด้านล่างครับซอสดำ
โอ้เอาละเอาละเอาละ
ปรุงไหมปรุงไหม
อืมโอ้โหโอ้โห
ฉีกฉีก
เผ็ดเปรี้ยวไหม
ขอพริก สัก3 ช้อนนะ
คุณดูเยอะเนี่ย
ดูเยอะนะฮะ พาน้องอาบแดด
อ๋อดูเยอะ
น้ำจะแบบขลุกขลิกนะ
ผมแนะนำเนื้อสดเดือด
ที่เขาเรียกเนื้อล่าเนื้อล่า
เนื้อล่า
เดี๋ยวผมขอลองชิมอันนี้หน่อย
ได้ครับ
เนื้อสด
เพราะเมื่อกี้ไม่รู้ไปโดนส่วนไหนหอมนุ่มเด้งมาก
เนื้อล่า จริงไม่ปรุงก็อร่อยนะ
ไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
คือกัดเข้าไปมันนุ่มเว้ยแต่ว่า texture ข้างนอกมันจะ
หวานเจี๊ยบนะ
หวานเจี๊ยบ
เด้งๆสู้ฟันหน่อย
อ่า
คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าทั้งไส้ทั้งที่ผมกินมา3คำอ่ะเหมือนข้างในอ่ะมันมีรสชาติความหอมของน้ำซุปที่แม่งอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะ
มันซึมเข้าไป
ใช่
เขาเรียกว่าตุ๋นข้าวตุ๋นข้าว
นะ มันซึมเข้าไปอ่ะ
ตุ๋นข้าวตีกรุงศรีได้เลยอ่ะแม่งซึมเข้าไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เอาพ่อมา
แทรกซึมเข้าไปทุกส่วนแล้ว
ครับตอนนี้เหลือแค่แบบแม่ทัพสั่งบุกเดียว
ใช่
ตับฮะ ตับโคตรดี
เดือดแล้ว
เชี่ยตาวาวเนี่ยตาวาวเนี่ย
ว้าวเลย
อุ้ย ตับดี
เมื่อกี้ผมจะเข้าไปคุยกับเขาไม่ได้เพราะเขามีเขตกั้นไว้ครับสำหรับคนทำใช่ใช่
เอาเหรอ ห้ามเข้าเออเขียนด้วยห้ามเข้า
ใช่
เข้าตรงนี้ได้ถามเฮียได้อยู่
อันนี้ลิ้น
ลิ้นฮะผมเห็น texture แล้วคือรู้เลยว่าลิ้นมัน
ลิ้นนะลิ้นนะ พี่โคตรดี
ขอถ้วยเปล่าใบหนึ่งถ้วยเปล่าถ้วยเปล่า
ลิ้นเว้ยแม่งมีความกรอบๆหน่อยๆ
อ่า
แล้วกัดไปหอมมาก อันนี้อะไรวะเนี่ย
เนื้อเปื่อยปะ
เปื่อยเปื่อย
เนื้อเปื่อย
เปื่อย
ว่าถ้วยเปล่าคือ
นี่ก็ได้ครับด้วยน้ำจิ้มนี้ก็ได้ครับ
น้ำจิ้ม
หอม หอมมากอันนี้อะไรวะเนี่ย
ไอ้นั่นไงขอบกระด้งมะหรืออะไรที่เราไอ้นั่นอ่ะ เขาเรียกอะไรนะม้าม
ปอดม้าม
ม้าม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 
นี่แหละ กินทุกส่วนนะ
ทุกส่วน
แม่งหอมขึ้นเลยอ่ะ ม้ามหอมแล้วไอตัวครีมอ่ะพี่ไม่มีกลิ่นละที่เป็นครีมอ่ะ
ครีมก็คือตัว body มันอะตัว body ของม้ามอะมันจะเป็นครีมครีมเวลากัดเข้าไป
ใช่ครับ ตัว body ของมัน
ยังไม่โดนเอ็นใช่ไหมเอาเอ็นมา
โอ้ ลูกชิ้นคุณกรี๊ดแน่นอน คุณกรี๊ดกินได้ คุณมีป่ะ
ไม่เป็นไรเอาเลย
คนละครึ่งแล้วกัน
ครับ มีแต่เป๋าตังค์ได้ไหม
โครงการว่ะ
ลูกของกลางรัดหน่อยคนละท่อน
ใช่ <laughs> ถ้าผมร้องเพี้ยนอย่าว่าผมนะโครงการคนละท่อน
โอ้ ทีนี้โหดโหดมากนี่ผมเก็บงานของกับผมก็เลยนะ
เก็บงานเลยเหรอ เขาให้มากำลังพอดีเว้ยในหนึ่งชาม
กำลังสวย กำลังสวย
ผมว่าควรจะเบิ้ลน่ะเต็มเต็มมาเลย
เต็มเต็มเลยใช่
นี่ขนาดผมกินจากร้านเมื่อกี้มาแล้วนะ
น่ะ ดูดิ
ยังกินได้ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้วนะ
อร่อยอ่ะ
เอออร่อย
ตัวผ้าคีริ้วอ่ะมันกรอบแล้วหวานโอ้โหพี่
กูมั่งดิปรุงอ่ะ
ร้านนี้โหด
เอาเผ็ดเข้าสู้ฮะ
น้ำส้มนี้น่าจะไม่เอาจานนะ
น้ำส้มไม่เอาครับแต่นี้ผมจะย้อนมั่งใส่น้ำส้มก่อน พี่ครัวเองคุณรู้จักร้านนี้ใช่ไหมคุณเชียร์ใหญ่เลยเนี่ย
อืม
เชียร์ใหญ่เกิน
ได้เปอร์เซ็นต์มั้ย
เผ็ดไหมพริก
เอาอีกครับ
พอไหม
เอาอีกนิดนึง
ตอนนี้ผมกำลังซูมไปที่เนื้อ
สองครึ่งแล้วนะ
อืมของ
ถ้ากูกินไม่ได้มึงช่วยกูด้วยนะ
ดูฮะ
แล้วก็
ดูไส้ตรงนี้ฮะ กำลังราดลงไปนะฮะ
ราดเลยนะ
และไม่ใช่ราดลีครับ เหมือนเดิมอะไรเก่าๆเล่นไปก่อนง่าย
กรุบกริบได้อะ
คำเหรอ
ๆแล้วก็
นี่เล็กแห้งแต่ที่นี่เล็กแห้งจะไม่ได้ใสอย่างที่เราเจอมา 2-3 เจ้าหลังๆนะ
ผมขอนิดนึงฮะ
แต่ผมว่า texture เส้นน่าจะเป็นอีกแบบ
โอ้ ดูจาก texture เส้นเนี่ยจะไม่นุ่มหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นทรงแบบให้เราได้เคี้ยว
ผมว่าจะไม่ได้นุ่ม
ได้กัดกันหรือเปล่า อุ้ยหน้ามุ้ยหน้ามุ้ย
ไม่ได้หน้ามุ้ยโอ้โห
อ๋อ
คุณคิด
ไม่ได้เหนียวนุ่มอ่ะอีกแบบนึงเลยไม่เหนียวนุ่ม
มันอีกแบบนึงนะ
ก็อร่อยอีกแบบนึงไม่ได้เหนียวนุ่ม
เหรอแต่ว่า
แล้วผมบอกเลยว่า
ถ้าคุณกินในพวกนี้ผมบอกเลยว่าคุณกรี๊ดแน่นอน เนี่ย
ละลายมาเลย
ไอ้ตัวเนี้ยโอ้โห กรี๊ดแน่ เว้ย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  เว้ยโอ้กรี๊ดจริงเนี่ยเว้ย
อืม
ไส้ฮะไส้
ผมไม่ติดเส้นเพราะว่าเส้นอีกแบบหนึ่งเข้ากับของเขาเลย
ฮะ ใช่อ่ะ โอ้ไส้ครับ บอกเลยว่ากองข้างในหอมมาก
ครับ
นี่
อ๋อไม่ได้เคี้ยวหนุบหนับ
นิดเดียวใช่ครับหนึบหนับนิดนึงครับนิดเดียวแล้วลูกชิ้นผมว่า
หนุบหนับ
ให้กินทีสามลูกเลยเหรอ
โอ้ ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่า
เฮ้ย
ถ้ามี5ลูกกิน5ลูกครับ
นี่ครับนี่อีกสองนี่ฮะ
เฮ้ยพอแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้ดู
เคี้ยวด้วยนะ
นี่ครับกุ้ง
โอ้ยยิ้มดีครับ
ครับผมกุมารทั้งตัวยังเข้าไปอยู่มาแล้ว
ผมอุ้มหมดแล้วกุมารอยากให้คุณได้ลองชิมหมดแล้วนะ
เดี๋ยวคุณกินไปก่อนอยากให้คุณได้ลองชิมแบบไปเรื่อยๆครับกับ
ได้ครับตับ
ถ้าโห ตับนี่ดีเลย
ถ้างั้นต้องปรุงแล้ว
ปรุงละ
โอ้ใช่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 มาแล้วครับตรงนี้
นี่ครับ
เข้าสู่ช่วงลีนู่นจุงนี
ครับ
่
มีนู่นจุง
ลีนู่นจุงมันจะเป็นแบบ
เอาน้ำซุปใส่ไหน
ไอ้นี่ครับ
ขอซุปเพิ่มได้ไหม
ได้
นี่ไงนี่ไงเพราะเดี๋ยวเรารอน้ำซุปร้อนๆมันจะพอดี
แล้วก็ให้มันได้เข้าไปคลุกคลีกัน
ใช่ครับ มิโซะ
มิโซะที่นี่เรียกว่ามิโซะ
ถ้าขอซุปบอกตะโกนว่ามิโซะ
แล้วระหว่างนั้นอยากให้คุณได้ชิมพวกนี้หน่อยไหม
อันนี้น่าจะเป็นสดใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้ผมบอกเลยว่า มันกรอบเด้งแล้วพอเคี้ยวไปแล้วมันจะนุ่มตามมาอีกที
อ๋อ
นี่สดซุป
อ๋อ
โหดนะผมบอกเลย
เพราะอย่าลืมว่าน้ำก็หอมหวานอยู่แล้ว
หอมครับ หอมหวานเข้ม
คือแทบไม่ต้องปรุงอะ
ใช่ครับ
จบเลย
แล้วก็เอาเนื้อเปื่อยเนี่ย
โอ้ดีดีดี
น้องอาบน้ำ
เข้าไปอาบน้ำน้อง
เข้าไปอาบน้ำน้องนิดนึงครับ
เมื่อคืนฮะผมไปเผลออาบน้ำป้ามา ไม่อาบน้ำน้องนะที่
และอาบน้ำน้อง
ป้าไม่ใช่อาบน้ำน้องป้าอาบน้ำให้
เอา อื้อหือ บอกเลยว่าเนื้อเปื่อยดีมากนะ
โอ้ ลืมลูกลืมเมีย
เอ้ยคำแรกลืมลูกลืมเมีย
อืม
ครับ
นี่คำสอง
เฮ้ย
<laughs> คำสองลืมไปยัง
ลืมแล้วไม่ได้นึกมา โอ้ดีหมดดีหมดเลยร้านนี้
ดีดีดีมาก ลิ้นครับคุณกินลิ้นไหมยัง ลิ้นกัดไปมันจะมีกรอบหน่อยๆด้วยนะ
อืม
โอ้ดีเลยครับตรงนี้โอ้
อืมเอาตุ๋นมาพอดี
ใช่ไม่ได้เปื่อย
ใช่
ได้
พอดี
เกินไป
เคี้ยว
แบบพอดีมากเอ็นฮะเอ็น
แล้ว เอ็นได้ครับ
น้องอาบน้ำอ๋อไม่อาบไม่อาบ
ไม่อาบครับอันนี้
อันนี้ไม่อาบเลย
ไม่อาบไม่
เพราะต้องการความหนึบหนับ
ครับผม
จากแบบเหงื่อกลิ่นเหงื่อใครฮะ
ครับผม
คุณต้องลองคุณลอง
ต้องการ ของ original ของเนื้อผมขอลองเส้นนิดนึงเพราะว่าดูคุณบอกว่ามันคนละแบบหรืออะไร
ครับ คนละแบบแล้ว คุณเข้าใจเลยว่าคนละแบบ
จะเป็นสายแบบร่วนๆหน่อย
ใช่ครับ
ร่วนๆแล้วก็ มีให้เราได้เคี้ยว
ใช่
แต่จะไม่ใช่สายแบบว่านุ่มหนึบไม่ใช่ไม่ใช่
อืมไม่ใช่มันคนละทางเลย
คนละทาง ทางเนื้อดีเลยทางเนื้อดี
และทางบ้านเป็นไงฮะ
ฝุ่นเยอะชิบหายตอนนี้
อ๋อ PM เนาะ
PM
แต่ไม่มีใครเข้ามาแจ้งอะไรเราด้วยนะ
ยังฮะ ปกติเวลาร้านพวกเนี้ยเราจะไม่ค่อยนึกถึงเนื้อสด
อืม
แต่ถ้ามาร้านนี้เนื้อสดเป็นสิ่งหนึ่งที่ห้ามพลาด
อืม ดี
ห้ามด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับที่คุณเก็บไปเลยเนี่ยทำเป็นเล่นนะ แจกจงแจกแจ๊บได้เลยนะฮะเพราะเดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้แจกแจ๊บกัน
ถ้าถึงตรงนี้แล้วเนี่ย โหไม่ธรรมดาว่ะมาพอๆกับพวก ชุนฮะเสง
จุนฮาเสงคลองเตย
ถูกป่ะผมพูดถูกป่ะหรือว่า
ผมคิดเป็นอย่างนั้นมีความหอมมี body ตุ๋นเนื้อเก่ง
ใช่ป่ะ
อืม คนละทางกับทางบางหรือว่าบิ๊กสุคนละทางเลยครับ
39ครับ
3.9 จับแจ๊บฮะ
ครับแก๊ปฉุน
แจ๊บแจ๊บแจ๊บไงฮะแจ๊บนี่
เมียดูนะน่ะ
เฮ้ยมึงเป็นเจ้าของร้านใหญ่เหมือนกันนะมาทำอะไรอย่างงี้เนี่ย
เด็กที่ร้านไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ขอ original หน่อยไหม
3.9 นะครับ
ครับ 3.9
มันจะไม่เต็มแจ๊บ
อีกนิดนึงให้มาชิมเอง
อีกนิดนึง มันจะแบบ ลูกปากยากนะผมบอกก่อนนะอันนี้คือคลาสการแสดง ชั้นสูงนะ
ครับ
บอกก่อนนะ
ละครหน้าเวทีอะไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละครเวทีละครหน้าเวที ตรงนี้ผมจะเหลือไว้ซดอีกหน่อยหนึ่ง
ครับแต่อาจจะต้องปิดคลิปได้แล้วเพราะว่าแบตจะหมดเดี๋ยวเกม
ตอนนี้เดี๋ยวแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไม่ได้ปิดกัน
ครับ
เชียงใหม่ผมกำลังคิดว่าคลิปนี้อัพไปเนี่ยเรายังไม่กลับจากภาคเหนือภาคเหนือมีอะไรลั่นมาหน่อย
ครับ
ลั่นมานิดนึงครับลั่นมาหน่อยไป
3.9 นะ
3.9ครับ
3.9 นะ
ยับยับหน่อย
โอเค
<laughs>